สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะชอบจะมาสอนสร้างบัญชีโฆษณาใน TikTok นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า TikTok มันมีเครื่องมืออะไรบ้างเนาะก็คืออันแรกเลย TikTok Account ก็คือ TikTok ที่ทุกคนสามารถเล่นได้ในมือถือใครคนทั่วไปสามารถเล่นได้เรียกว่าบัญชี TikTok หรือ TikTok Account เนาะอันที่2นะคะก็คือ TikTok Shop Seller Center นะคะสำหรับคนที่จะขายของแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่แบบมีสินค้าแล้วก็จะแปะตะกร้าสินค้าที่เราเห็นกันนะคะ อันนั้นเรียกว่า TikTok Shop Seller Center นะคะ อันที่ 3 ก็คือ TikTok Ad หรือ TikTok for Business นะคะ เรียกว่าบัญชีโฆษณา TikTok และการภาษาไทย เป็น Account ที่สมัครไว้สำหรับใครที่อยากจะยิงแอดยิงโฆษณา ก็สามารถสมัคร TikTok for Business ได้ ซึ่งคนที่จะยิงแอดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี Account อันแรกนะ Account ที่เราเล่นในมือถือไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าอยากจะยิงแอดเฉยๆอะไรเงี้ยก็สามารถสมัคร TikTok for Business ได้ ก็คือส่วนใหญ่เวลาเรามีร้านก็แบบ1 Account TikTok Ad เนี่ยก็จะเป็นตอน1ร้านอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วอันที่ 4 นะคะคือ TikTok Business Center TikTok Business Center ก็คืออารมณ์เหมือนเป็น center เป็นศูนย์กลางเหมือนเป็นแอดมินใหญ่เลย สมมติว่าเราในฐานะคนทำ Shopify หรืออะไรอย่างเงี้ยมีหลายร้านมี Shopify หลายร้านก็คือเราสมัคร Business Center เอาไว้ เพื่อที่จะดูแลบัญชี TikTok Ad TikTok for Business เนี่ย หลายๆบัญชีก็คือ 1 ล้านคือ 1 บัญชี เรามี 2 ล้านเราก็จะไปมี TikTok Ad 2 บัญชี แล้วเอามาผูกไว้กับ TikTok Business Center เราก็จะเห็นเลยว่าเราดูแลร้านอันนี้ ad เป็นยังไงนะแล้วร้านนี้ ad เป็นยังไงนะ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนั่นเอง ในฐานะคนที่มี Shopify หลายร้าน หรือใครที่เป็นเอเจนซี่อะค่ะ ก็คือต้องมี Business Center เนาะสำหรับใครที่จะยิงแอดใน TikTok อะถ้าทิมก็จะแนะนำให้สมัคร TikTok Ad แล้วก็ TikTok Business Center ไปพร้อมกันเลยนะคะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะ ทำทั้ง 2 อันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ TikTok for Business หรือ TikTok Ad ก่อนนะคะ พอสมัคร TikTok Ad บัญชีโฆษณาแล้วเนี่ย เราจะไปสมัคร TikTok Business Center กันต่อนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนไปที่ tiktok.com/business นะคะ อันนี้เป็น TikTok Ad TikTok for Business ลองดูดีๆนะ ชื่อมันจะคล้ายๆกัน TikTok for Business กับ TikTok Business Center นะคะ เวลาคลิกเข้ามาแล้วก็ลองดูดีๆแล้วกันเนาะ tiktok.com/business นะคะ ถ้าทิมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ ตัวนี้จะเป็น TikTok Ad หรือเอาไว้ผูกกับ 1 ร้าน โอเคไหม1ร้าน อ่ะ เดี๋ยวเราสมัครตัวนี้กันก่อนนะคะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะมันมีภาษาไทยด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าพิมพ์ถนัดเป็นภาษาอังกฤษมากกว่า เดี๋ยวจะสมัครเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปเปลี่ยนภาษาทีหลังก็ได้นะคะ อ่ะ คลิกที่ create now ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่อีเมลกับ password ลงไป แต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้เบอร์มือถือในการสมัครก็คลิกตรงใช้เบอร์โทรศัพท์แบบนี้ได้เลยเนาะ แต่ทับทิมจะใช้อีเมลนะคะ ตรงนี้ถ้าใครมี TikTok Account หรือ TikTok ที่เราเล่นในมือถืออะค่ะ จะใช้ Account ตัวเดียวกันสมัครเลยก็ได้นะคะ มันจะลิงก์กันให้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีหรือไม่อยากจะลิงก์กัน หรือจะไปลิงก์กันทีหลังก็ใช้อีเมลสมัครไปก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นคลิก Sign up นะคะ ตรงนี้ก็คลิก Object ที่มันมีรูปร่างเหมือนกันเนาะ อะไรเหมือนกันอ่ะเป็นรูปทรงแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Confirm จากนั้นเขาจะส่งโค้ดไปที่อีเมลนะคะ ก็ไปเปิดอีเมลแล้วก็เอาโค้ดมาใส่เนาะ ต่อไปเราจะกรอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ อันแรกคือชื่อธุรกิจค่ะ ก็ใส่ชื่อร้านไปเลยนะคะ ต่อไปประเภทธุรกิจนะคะ ก็แล้วแต่เนาะว่าเราทำธุรกิจประเภทไหนนะคะ พิมก็จะเป็น e-commerce ขายของ เป็น jewelry ละกัน ต่อไปในส่วนของประเทศนะคะ ถ้าพิมคิดว่าถ้าทุกคนอยู่ที่ไทยอะค่ะ มันน่าจะ detect ขึ้นมาเลยว่าเป็นประเทศไทยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ของไทยมีนะคะ ในส่วนของสกุลเงินกับ time zone เนี่ยก็น่าจะเป็นของไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ จากนั้นก็คลิกแล้วก็ continue ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้น policy มาให้เรากดยอมรับนะคะ ในส่วนของ billing information ตรงนี้เขาจะให้เราใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนาะ เป็น tax information นะคะ มันก็คือเลขที่เป็นเลขบัตรประชาชนของทุกคนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นบริษัทหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเลขบัตรประชาชนก็คือเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติถ้าเราใส่อะค่ะ ค่าโฆษณาที่เราจ่ายไปกับการยิงแอด TikTok อะเขาจะไม่รวม VAT 7% มาให้เรานะคะ เราต้องเอาตรงเนี้ยไปยื่นภาษีเองเนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่เลขบัตรประชาชน หรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยค่าโฆษณามันจะบวก VAT 7% ลงไปด้วยนะคะ เป็นเหมือนภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ payment method ก็จะถามว่าจะให้หักเงินโดยอัตโนมัติ หรือจะจ่ายเป็น manual นะคะ ก็ถ้าเป็นหักเงินโดยอัตโนมัติเนี่ยก็เราจะมีการให้ใส่บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตลงไป หรือบัญชี PayPal อะไรอย่างนี้เนาะ manual ก็คืออารมณ์เหมือน top up เข้าไปก่อน เราต้องเติมเงินเข้าไปในระบบก่อน แล้วก็ค่าโฆษณาทั้งหลายเราก็จะไปดึงเงินที่เรา top up เข้าไปตรงนั้นนะคะ อันนี้ทับทิมก็เลือกแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ทีนี้เราก็คลิก go to ad manager ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกโหมดเนาะทับทิมจะแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็น custom mode นะคะ ต่อไปเราจะเข้ามาหน้านี้เนาะเขาจะให้เรา create campaign นะคะ สร้างแคมเปญโฆษณา ซึ่งเราจะยังไม่ทำอะไรนะคะ เราจะไปดูส่วนอื่นก่อนทุกคนสามารถคลิกที่ dashboard ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของ dashboard เนาะก็จะเป็นหน้ารวมๆแหละสถิติอะไรต่างๆ ว่าเอ๊ะเราทำโฆษณาไปแล้วมันมีผลอะไรบ้างแบบเราจ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ impression ก็คือโฆษณาเราได้รับการแสดงผลเท่าไหร่มีคนคลิกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถมาดูที่หน้า dashboard ได้ มาดูที่ tools ค่ะ ส่วนของ tool ก็มาดูที่ setting นะคะ เราก็จะมาดูที่ payment เนาะเราเข้ามาหน้า payment แล้วนะคะ ตอนแรกเราเลือกเป็น automatic payment ใช่ไหม ทุกคนจะต้องมาคลิก add payment method ก่อนนะคะ ก็คือวิธีการจ่ายเงินของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถคลิก add debit card หรือ credit card ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น PayPal ก็ได้ถ้า PayPal ทุกคนใช้ได้นะ ก็คือใส่ไว้ถ้าไม่ใส่นะ ad เราจะไม่ทำงานนะคะ ยิง ad ไปสร้างแคมเปญไปมันก็ไม่ทำงาน เพราะเราไม่ได้ใส่ข้อมูลบัตรลงไปเนาะ ตรงนี้เวลาเราใส่บัตรลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการยืนยันบัตรเราก่อนเนาะ โดยการชาร์จเรา 10 ยูโรนะคะ น่าจะประมาณ 300 บาทเนาะ แล้วก็ชาร์จไปก่อนแล้วว่าบัตรเราตัดบัตรได้จริง ตัดเงินได้จริง ใช้งานได้จริงนะ แล้วเขาก็จะ refund ให้เราภายใน 1-15 วันนะคะ โอเค อย่าลืมใส่ก่อนเนาะ ทีนี้มาด้านซ้ายมือนิดนึงค่ะ ตรง Tools เหมือนกัน ไปดูที่ Account Setup นะคะ ในส่วนของ Account Setup นะคะ ตรงนี้จะเป็น Basic Information เนาะ ก็จะเห็นว่า Account Status เราตอนนี้อยู่ที่ Under Review นะคะกำลังพิจารณาอยู่ก็รอสักพักหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะ ก็คือผ่านแล้วนะคะ ข้อมูล business information ตรงนี้นะคะ ก็ควรจะใส่ข้อมูลจริงลงไปเนาะ มี company website แล้วก็ที่อยู่นะคะ ก็คือสำหรับใครที่จะเอาไปออกบิล ออกใบเสร็จอะไรต่างๆ มันจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการออกบิลนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่อง TikTok Ad เนาะ TikTok for Business นะคะ เป็นบัญชีธุรกิจบัญชีโฆษณาสำหรับร้าน 1 ร้านนะคะ ก็อย่างที่เห็นก็คือชื่อร้านมันขึ้นได้ชื่อเดียวนะคะ ต่อไปเราจะไปสมัคร TikTok Business Center กันนะคะ ทุกคนสามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะรูปกระเป๋าตรงนี้เนาะคลิกเลย พอคลิกแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตมุมซ้ายมือบนตรงนี้มันจะเขียนไม่เหมือนกันเห็นไหม TikTok Business Center กับ TikTok Ad Manager นะคะ ลองสังเกตดูดีๆแล้วกันว่ามันคืออะไรกันแน่เนาะ ก็คือ TikTok Ad เป็นของหนึ่งร้านนะคะ TikTok Business Center เป็นของเราเองที่เอาไว้จัดการบัญชีร้านหลายๆร้าน โอเคไหม เราก็จะมาสมัคร TikTok Business Center กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ TikTok Business Center Name อาจจะเป็นชื่อเราเอง หรือว่าจะเป็นชื่อร้านหรืออะไรก็ได้ที่แบบเราจะเอาไว้ใช้ กับหลายๆ Account อะค่ะ แล้วก็เลือก Time Zone นะคะ จากนั้นมาดูstep ที่ 2 นะคะ เขาก็จะถามว่า business type ของเราคืออะไร เป็น agency หรือเปล่า หรือเป็น advertiser นะคะ ให้เราเลือกเป็น advertiser เนาะ ถ้าแบบผู้ลงโฆษณาเฉยๆเนาะ เป็น advertiser นะคะ แล้วก็ใส่ company name ลงไป company website ลงไปนะคะ เป็น industry ก็เลือกลงไป หลังจากนั้นก็เพิ่มข้อมูล billing information นะคะ ก็คือประเทศนะคะ แล้วก็ billing address ใส่ที่อยู่เราลงไปนะคะ ใส่ contact เราลงไป contact name email เบอร์โทรนะคะหลังจากที่ทัพทิมกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะทัพทิมก็จะคลิก create ค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าตาของ TikTok Business Center นะคะ เราก็จะเข้าสู่ในหน้าแอดมินของ Business Center ของเรานะคะทัพทิมใช้ชื่อว่า thetabbiesworld เนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยชื่อ Account มันยังเป็น user แบบชื่อเป็นตัวเลขอยู่นะคะ เดี๋ยวทัพทิมจะแก้ไขชื่อตรงนี้นิดนึงจะได้ไม่สับสนกันเนาะทัพทิมมาที่ตรงนี้นะคะแล้วก็คลิกที่ user setting ค่ะ หลังจากนั้นนะคะตรง user name นะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ จากนั้นคลิก confirm ค่ะกลับมาหน้านี้เนาะก็คือถ้าพิมพ์ refresh มันก็จะเปลี่ยนเป็น thetabbiesworld แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลิงก์บัญชี TikTok Ad ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะเอามาเข้าสู่บัญชี Business Center ของเรานะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ Advertiser Account ตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิก Request Access นะคะ จากนั้นก็ไปเอา ID ของบัญชีเมื่อกี้มาใส่นะคะ กลับมาตรงนี้เนาะทุกคนสามารถเอาเลข ID ได้จากตรงนี้นะคะ คลิกแล้วก็เป็นเลข ID ตรงนี้นะคะ Copy มาเลยแล้วก็มาใส่แบบนี้ จากนั้นก็คลิก permission นะคะทัพทิมจะเอาเป็นแอดมินเลย เพราะว่ามันเป็นบัญชีของทัพทิมเอง ในฐานะแอดมินเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงทุกอย่างทำทุกอย่างจัดการทุกอย่างของบัญชีธุรกิจอันนั้นได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นเอเจนซี่ก็อาจจะขอเข้าไปทำเป็นแบบโอเปอเรเตอร์ก็ได้นะคะ ไม่ทำทุกอย่างเนาะหรือ Analysis ก็จะไปดูแค่ไปเข้าไปดูเฉยๆว่า performance เป็นยังไง โฆษณาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทัพทิมจะเลือก admin นะคะ แล้วก็คลิก request ค่ะ Account added นะคะ ก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราลองกลับไปดูบัญชี TikTok Ad Manager นิดนึงเนาะ คลิก refresh นะคะ จริงๆ แล้วถ้ามันเป็นอีเมลอันเดียวกันนะมันจะไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย แต่ว่าถ้าเป็น Account ของคนอื่นแล้วอยากจะมาบริหารจัดการธุรกิจ Account อันนี้มันจะมีคลิกตรงนี้เด้งขึ้นมานะคะ notification เด้งขึ้นมา ให้เราคลิกยอมรับการ request access นะคะ แล้วในส่วนของ Business Center นะคะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่ม Member หรือ Partner ได้สำหรับใครที่อยากจะให้มีคนเข้ามาดูแลโฆษณาเราแบบยิงแอดดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาเพิ่มได้ตรงนี้นะคะ คลิกที่ invite member เนาะ แล้วก็ใส่ email address ของเขาลงไปนะคะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทัพทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ